อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆอ่าเจอกันนะคะ ในวิชาสังคมนะคะ วันนี้วิชาสังคมนะคะจะทดสอบนะคะ ทดสอบวิชาสังคมอ้าวก่อนที่จะมาดูข้อสอบนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดสังคมศึกษาขึ้นมานะคะ และให้เด็กๆเขียน เขียนวันที่ แล้วก็ทดสอบวิชาสังคมตอนที่หนึ่ง เลือกตอบ แล้วเขียนไว้ทั้งหมดสิบข้อนะคะ วิชาสังคมเลือกตอบมีทั้งหมดสิบข้อ เด็กๆเขียนเลยนะคะ หน้านี้เขียนไว้เลยนะคะ เขียนเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเขียนเขียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่แดงจะอ่านให้ฟังนะคะ ดูข้อสอบ เรามาดูข้อสอบกันนะคะ ข้อสอบวิชาสังคมสิบข้อนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูข้อสอบกันนะคะเด็กๆ อ่าดูข้อสอบข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ เพราะเหตุใดเจ้าชายสิทธัตถะจึงทรงออกผนวด นะคะ เพราะเหตุใดเจ้าชายสิทธัตถะ จึงทรงออกผนวด หรือว่าออกบวชนั่นเองนะคะ กอไก่ต้องการเป็นอิสระ ขอไข่ ไม่ต้องการเป็นกษัตริย์ ขอไข่ต้องการค้นหาหนทางดับทุกข์ ข้อที่สอง เพราะเหตุใด เจ้าชายสิทธัตถะ จึงทรงเลิกทรมานตนเอง กอไก่ทำให้ไม่มีสมาธิ ขอไข่ไม่ทำให้พ้นทุกข์ คอควายทำให้เกิดความทรมาน ข้อที่สามค่ะ ศาสนาทุกศาสนามุ่งสอนในเรื่องใด กอไก่การทำความดี ขอไข่การเอาตัวรอด คอควาย การทำจิตใจร่าเริง ข้อที่สี่ค่ะ ใครปฏิบัติต่อพระรัตนตรัยได้ถูกต้อง ใครปฏิบัติต่อพระรัตนตรัยได้ถูกต้อง กอไก่ พลอย สงสัยเรื่องหลักธรรม บางข้อแต่ไม่กล้าถาม ตรงนี้บางนะคะ พิมพ์ผิดนะคะ เป็นบางข้อนะคะ ข้อที่ขอไข่ เพชรใส่บาตรพระสงฆ์ทุกเช้า เพชรใส่บาตรพระสงฆ์ทุกเช้า คอควาย พราว เก็บพระพุทธรูปไว้บนพื้นในห้องเก็บของ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า ใครนำคุณธรรมที่ได้จากการศึกษาเรื่องสามเณรบัณฑิตมาใช้ ใครนำคุณธรรมที่ได้จากการศึกษาเรื่องสามเณรบัณฑิตมาใช้ กอไก่ เอก สังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว ขอไข่ แนน ขยันอ่านหนังสือทุกวัน คอควาย จิ๋วช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้องหลังกลับจากโรงเรียน ต่อไปข้อที่หกค่ะ ใครปฏิบัติตนตามแบบอย่างของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรี วงเล็บนะคะ หนูพร้อม ใครปฏิบัติตนตามแบบอย่างของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรี หรือว่าหนูพร้อมนะคะ กอไก่ แจน รักษาศีลห้า ขอไข่ ต้อย สวดมนต์ก่อนนอน สวดมนต์ไม่มีสระอานะคะ ตรงนี้พิมพ์ผิดนะคะ สวดมนต์ก่อนนอน คอควาย นิวใส่บาตรทุกวันพระ ข้อที่เจ็ดค่ะ คนที่มีความกตัญญูกตเวทีจะมีลักษณะอย่างไร คนที่มีความกตัญญูกตเวทีจะมีลักษณะอย่างไร กอไก่ รู้คุณผู้อื่น ขอไข่ พูดความจริง คอควาย ตั้งใจเรียน ข้อที่แปดค่ะ เรากราบไหว้พระพุทธรูปเพื่ออะไร เรากราบไหว้พระพุทธรูปเพื่ออะไร กอไก่ เพื่อจะได้เป็นคนดี ขอไข่ เพื่อให้ท่านช่วยเหลือเรา คอควาย เพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า อ่า ต่อไปข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้า การรักษาศีลข้อใดทำให้มีสุขภาพดี การรักษาศีลข้อใดทำให้มีสุขภาพดี กอไก่ ศีลข้อสอง ขอไข่ ศีลข้อสี่ คอควาย ศีลข้อห้า ข้อที่สิบค่ะ การกระทำในข้อใดถือว่าไม่มีสติ การกระทำในข้อใดถือว่าไม่มีสติ กอไก่ ตั้งใจฟังสิ่งที่ครูสอน ขอไข่ เล่นกับเพื่อนอย่างระมัดระวัง คอควาย คิดถึงพ่อแม่ในขณะอ่านหนังสือ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ตอนที่หนึ่ง ที่เด็กๆมาดูตอนที่สองค่ะ ตอนที่สอง ตอนที่สองนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาสามวันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ อ่า ตามที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะ ดูที่สามวันมีวันอะไรบ้างนะคะ ข้อที่สอง เขียนบอกการทำความดีมาห้าข้อ ทำความดีอะไรบ้าง เขียนมาเลยค่ะ ห้าข้อนะคะ อ้าว จะมีแบบฟอร์มนะคะ ให้ทำในสมุดแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะ ตอนที่สองนะคะ เด็กๆเขียนมาเลยนะคะ ตอนที่สอง เขียนตอบและเขียนชื่อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาสามวัน หนึ่ง สอง สาม เขียนบอกการทำความดีมาห้าข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ นะคะ เด็กๆ ทำมานะคะ เขียนบอกมาเลย เขียนมานะคะ ทำความดีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ สำหรับวิชาสังคมนะคะ ให้เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูประจำชั้นอย่างห้องอื่นก็ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะ ให้ส่งมาตามเวลาที่สอบนะคะ นะคะ เพื่อคุณครูจะได้ตรวจให้นะคะและมีคะแนนเยอะๆด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับวิชาสังคมขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ